คนตอนนี้เราก็ได้ทองมาแล้วนะคะเราจะไปปิดหัวใจของพระนอนค่ะ คลิปวิดีโอสองนะคะ เราจะขึ้นไปชั้นสี่ค่ะทุกคน ไปปิดทองไปปิดหัวใจท่านค่ะ พาขึ้นไปนะคะทุกคน ค่ะขึ้นไปเลยค่ะ ก็จะมาเจอด้านนี้นะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะ นี่ค่ะก็ความสวยงาม ภาพวาดของ ท่านพระครู สวยงามนะทุกคน นี่ค่ะ ทางนี้ก็ไปอีกนะคะทุกคนยังไม่ถึงนะสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปทางโน้นสวยงามค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นไปชั้นสี่นะคะ ยังไม่ถึงนะคะทุกคนไปด้วยกันเลยค่ะ ไม่ได้มาตั้งสามปีก็ลืมเนาะ เมื่อกี้ก็ถามเขาอยู่ ทุกคน ชั้นไหนแล้วเนี่ย ปิดหัวใจตรงไหนคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ได้มาตั้งสามปีลืม โอเคเอาขึ้นไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะมีญาติโยมมานะคะ มาถึงชั้นสี่ก็เหนื่อยเลยค่ะ นี่ค่ะก็มีญาติโยมพี่น้องมาเยอะแยะเลยค่ะ โอ้ยเหนื่อยค่ะ ชั้นสี่นะคะทุกคน ค่ะ ปิดทองหัวใจกันเลยนะคะหัวใจของภายในพระนอนค่ะหัวใจของท่านค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะทุกคน อันนี้คลิปที่สองจอดแต่คลิปแรกนะคะ ก็เหนื่อยเคยค่ะทุกคน เหนื่อยเลยแล้วพูดไม่ชัดด้วย นี่ค่ะก็ได้ทองมาแล้วเราก็มาปิดพระไปปิดทอง ท่านนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ สวยงามก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ปิดทองได้เลยนะคะ ขอบุญบารมีจากท่านประทานพรให้ลูกหลานอยู่ดีมีแต่ความสุขเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทุกๆท่านค่ะ ใครที่ได้มาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานการเงินขอให้ทุกๆท่าน ทุกๆคน จงมีสติมีปัญญาค่ะ เหนื่อยค่ะขึ้นมาชั้นสี่ค่ะ ตอนนี้จะขอปิดทองก่อนนะคะทุกคน กี่นาทีแล้วสวัสดีค่ะ เลยค่ะ ปิดหัวใจของท่านค่ะ สาธุค่ะ